สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็หกโมงแลงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หลังเวทีครับพี่น้อง สนามข้างสนามกีฬาข้างอบตตรวจนะครับ บ้านฉลีกตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง
แม่ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเพื่อนเพื่อนมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ แม่เห็นเปลอันนี้ว่ามันพับได้ แม่เพิ่นนอนลงวึบแล้วก็หงายวึบ แล้ว แม่หนูสิหัวหนูก็อดอดเอาหนูย้านเลาให้หนู
เออเออ
เพื่อนอะไรวะ ขาเปก็ล้มอัน กลางไม่ดีพะนะ
เออ
บัดใดหนูก็คิดไป นอนลงมาแห้งหนึ่งเจ้าของบ่แม่นผู้น้อยๆนะว่า หนูก็อดหัวหนูย้านเลาให้
อย่ามาท่าแม่ลูกแม่บ่อยู่ใต้ทุนบ้านแม่ใหญ่นั่น
ค่ะ
แม่เก็บเอาไก่
แม่เลานอนแต่ละเทื่อเลาบ่ได้นอนลงค่อยๆเดะเลานอนวึบลงสุดแรงเลาแล้วเลาน่ะผู้บักใหญ่แม่
เพิ่นว่าดอนเอามาฝากน้องแฝดว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
เออ
ผู้ใดมันเป็นแฝดซั่นนี่
ได้หยังมาฝากน้องแฝด
น้องแฝด
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอานมไม่ใช่นะ
ขนมใช่น่ะ <laughs> ขนมจีน
ขนมจีน
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ กินอะไรมันอ้วนเป็ดออกเป็ดออกอีกอัศรักษาเป็นหุ่นนั่นน่ะ
เออนี่
อย่าถ้าได้ให้เขาได้ว่าด้วยหัวหน้า
มาให้พรหนูตะเวน
เออ
คันว่าแห้งคืออย่างที่เห็นบ่ปีไก่เขาว่าให้อีอนิสา
แท้
เออ
เขาถ่ายรูปถังขยะอยู่หน้าบ้านพักลง
เออ
ว่าอีอนิสาคือนั่นแหละ
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกอ้วนมันก็เป็นตาฮักอยู่ดอก
เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้าเสียงมันดีอยู่ลูกสาวข่อย
อันบ่ดีล่ะค่ะตอนนี้
เป็นหยังก็
เสียงมรณภาพ
บ่ดีตัวมันกินหลายมันเสียงหนีบ
นี่ตาเสียงหนีบดิ
แม่
ใครอยู่แล้วมันกินได้อยู่
แม่ว่าให้พรหนูตะเวนแท้
เออเออสิหมานเนาะมื้อนี้
กินแล้วบ่ค่ะซั่น
เอาอันแม่กินบ่ได้แม่ผิดด้วยนี่
เป็นหยังค่ะ
ผิดโรคแม่ คันกินแล้วตายโลด
นี่คือหยังขนมจีนบ่ลูก
แม่แกล้งหยังบุ
ใช่น่ะ
ผู้ใดมารู้จักหนู
ออมแกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ดกับข้าวเหนียวแกงเห็ดออมหยังอ่ะ แกงเห็ดทั้งสองบ่
แกง แม่แกงหยวกกล้วย
บ่
โอ้
แกงแบบบ้านหนูใส่กะทิบ่
อันนั้นข้าวเหนียวบ่นั่น
ข้าวเหนียวค่ะ
เออไปห่อยไว้
แม่ข้าวเหนียวเป็นตาแซ่บให้ แม่สิไปไส
เอาแม่สิไปรอข้างหน้าน้องแบมไปก่อนเหรอ
ไปหาเลาะตั่วเนาะ บ่
เอาโทรศัพท์ก่อน
แล้วเบิดแล้วแหมอยู่นี่ เหลือแต่ไฟมา
แล้วเบิดจีดอกครับแล้วเบิดจีดอกครับโอเคครับตามนั่นแหละครับ เปิดแฟลชทั้งหยังมาห่วงสนาเจ้าของ
บ่ กล้องผมมันมืด
เอ้ย เลาะหนังงานก่อน
เอา ลืมเอาเงิน เดี๋ยวเอาเงินก่อนสักครู่ มื้อแลงพบพ้อกันเด้อครับผมพี่น้องทางสุรินทร์นะครับ ทางอำเภอใกล้เคียง อ่า เล่นปกติเด้อพี่น้องมื้อแลงนะครับ สามทุ่มจนว่าซอดแจ้ง เตยล่าซอดแจ้งพู้นล่ะพี่น้องจั่งหนีจากกันนะครับผม
เขาเลิกกันพอแห้งแล้วไปถามมึงเลยจ้า
โดนโดนมาเทื่อหนึ่งนะครับ มื้ออื่นก็อยู่สุรินทร์คือเก่านะครับ พรุ่งนี้อยู่สำโรงทาบนะครับ แล้วก็จะเป็นบ้าน
แมน
หนองคูบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ
แพงเพื่อชีวิตก็ยังว่า
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
เพลงเพื่อชีวิตแหม
นี่แฟนเด้อจ้า
เขาเรียกว่านี่แฟนด้วยจ้านั่น
อ้าว
บ่แม่นว่าแค่ผู้อาศัย
เพื่อชีวิตคนโลก
เมื่อไหร่ก็ว่าสิบตั้งอะนะ
ว้ายมื้อนี้บันไดคือเป็นจั่งซี้ <laughs> แม่นแต่ <laughs> แม่นแต่ขึ้นได้บ่ล่ะ
โอ้ฉันนี่มันไปอยู่ทางหน้าพุ่น
อืม
คือมันอยู่เสาแหลกนี่เนาะ
พูดไปทางหน้างานพุ่นไปเบิ่งเพิ่นขายบัตรเท่าไหร่บัตรหน้างานเฮา
ผู้ใดเฮ็ดลาวบันไดให้นี่สิให้
อ่ะ
หอมแก้มสองเที่ยเลย
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูทางเขาออกมาไหนบ้านก็จะว่าครูศาสตร์เต็มหมดซะนี่
เต็มเลยแม่บ่ป้า
บางหันยังพอได้มีอยู่บางหัน
อดซ้อน
เอ
ที่ไปหน้าห้านติก็ไปอยู่กระโดดย้อยตรงนั้นแหละสั้นเตี้ยนเดียว
อ กระโดดย่อย
ดู
มุดออกสิบ่ดีกว่าบ่ฮะ
แม่โดดดีกว่ามันมันเปียก
มุ้ยโดมน้อยเพชรบัดแพงด้วยปูสาดโอนอัวอยู่ผู้นี้หน้าห้านนั่นนั่นฮะเออสะอ่อนเนาะ
พี่น้องเขาคือเพิ่นบ่
อ้าช่วยด้วย
แม่มาอุ้มหนูลงแม่
เอาตนลง
อุ้มไปหน้าแคทวอล์กไปหน้าแคทวอล์ก
หาที่เนี่ยคันคนตกหรือหมอกลงนี่มื่นหัวซักเลยเหมือนคงมื่น
นี่ของคุณสีข้ามเนาะมันหลาดแปดที่ห้าสี
ที่หนามาต้องท่าสีด้วยค่ะ
สาวป้อมหรือสาวแป้ม
สุดหนูเปลี่ยนหมดแล้วสวัสดีค่ะ
แม่ปานเขา
โอ้
ค่ะเพิ่นเอาไปให้ละค่ะแม่
ลำเพลินเด้อจำที่ จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ๊บโอ้ย
จ้าจ้า
ขอบคุณนะคะ
แม่อยู่บ้านใดค่ะแม่อยู่บ้านใด
อ่าแม่อยู่ถัดไปจากนี้อีกสี่หมู่บ้าน ลางาน
บ่ไก่
ลางานมาเพื่อสิ่งนี้
ว้าน่ารักที่สุดแล้วมาเพื่อสิ่งนี้
น่ารัก
ลูกสาวหักเอ๋วหญิงหลาย แม่ตามทุกงาน
ค่ะ
กินได้เด้อแกงเห็ดปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แม่เราหาเอง
ค่ะ
เพิ่นไปหาจากสองจ้อมมาจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะไปหาอยู่สองจอมมาค่ะ
แมนค่ะ
เดี๋ยวไปหาแนวกิน
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเขากำลังน้องแม่เอ้ย
แม่กินเขาวนี่ก็เขา
ว้าว รถปั่นไฟสตาร์ทแล้ว
มีน้ำมาวางพร้อม แม่แล้วยันมันหายแล้วเอาน้ำมาวางพร้อม แม่แล้วมาหอดก่อนหมอลำ
ห่วยสาดหลายเลยเด้นี่ บัตรจักบาทวะหน้างาน ท่านนี่เบิ่งเลย สนับสนุนโดย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กะทิแท้ตาอร่อยดี สนับสนุนวงสาวน้อยฤดูกาลนี้ครับ มีรถห้องน้ำบริการนะครับผมอยู่ในงานมีรถห้องน้ำบริการสองคัน จักห้องนะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เก้าห้องนะครับ มีรถห้องน้ำ สองคันเก้าห้องนะครับผม บรรยากาศในงานตอนนี้ครับ ตอนหกโมงเย็นนะครับกำลังสิมืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นสนามกีฬานะครับ กว้างบักอย่างคักนะครับ จุคนได้สามหมื่นได้เดะผมว่านี่ จุคนได้สามหมื่นพู้นล่ะพี่น้อง มากันหลายหลายครับผมมื้อแลง นี่
แม่เพลงนี้ม่วนอีหลี ม่วนม่วน หนูฟังบักหลายรอบแล้ว ค่ะ หนูฟังหลายรอบแล้ว ฟังจนหนูจะจำได้แล้ว
โอ้ พู้นน่ะเขาเจ้ามาแต่ไส ธีมหยังนี่คือ ธีมคาวเกิร์ลคาวบอย
แบบข้าวบรอยบอก
จั่งติล่ะ <laughs> เบิ่งเขาเจ้าแต่งตัว
ทีมเกษตร
ธีมเกษตรบ่
เอาอีหลีแม่เพิ่นศรีสะเกษเพิ่นมีเกษตรชุมชนเด้แม่
บัตรเท่าใดคือบ่เห็นเขาเจ้าติดราคาวะ
ไปถามเขาเจ้า
โอ้ ร้านค้าก็มีหลายนะครับผม ร้านขายของหน้างานนะครับ มีเยอะอยู่นะครับผม จากสายตาที่มองดู
นึกว่าสิบ่มีร้านค้า
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ